ปกของเสื้อช็อปลงมาแบบนี้ ทีนี้ดูให้ดีนะครับ ลากเส้นนี้มาเลย มันก็จะได้ตำแหน่งของอะไร ปกของคอเสื้อ ถูกไหม เส้นนี้ วิ่งลงมานี่ วิ่งลงมานี่เลย นะ ใส่คุมไป นี่เราก็ถมน้ำหนักไป
เนี่ยครูมิวเขาไม่ให้ผมทำเหมือนระบายสี
ให้ขีดเหรอสารเหรอ
เห็นไหม
เพราะว่าเขาบอกว่า ไอ้ตรงที่มันเชื่อมกันระหว่างโค้งอ่ะ แล้วเราไปทับไปถมอีกทีนึงอ่ะมันจะเข้มมันจะด่าง
ก็ ตามวิธีการของเขาเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขา เขาเป็นคนควบคุมเรา แต่วิธีครูจะแบบนี้ ทีนี้ก็จะเป็น กล้ามเนื้อแขนมาก่อน อันนี้กล้ามเนื้อต้นแขนใช่ไหมครับ มันก็เป็นคนที่แบบมี กล้ามเนื้อเหมือนกันนะ
ผมนักมวยปั้มครับ
เอ้า
ธรรมดาที่ไหน
อันนี้ข้อศอก ข้อศอกมันเข้ามานี่ ดู นี่ นี่ แล้วใส่แขนเนี่ยก็ต้องใส่สองข้าง นักมวยปั้มอะไรวะ กูงง
ผมก็ไม่รู้มัน
อ๋อ มันชอบเล่นกีฬามวยปั้ม
ก็เห็นปีหนึ่งอาจารย์ให้จดว่าอะไร
อ๋อไออ๋ออ๋ออ๋อตัวของตัวเอง
ตัวของตัวเองอ่ะ
จำได้ละ แล้วทีนี้ อันนี้ก็คือช่วงกระดูกหน้าอกใช่ไหม อันนี้คือช่วงเอวมันจะแบบ เอียงไปข้างหลังหน่อย เสื้อช็อปมันจะยาวๆหน่อยนะ ดูแล้วเนี่ย จากที่มันใส่
โหพี่เกือบถึงศอกแล้วเนี่ย
เกือบถึงศอกเลยแหละ ถึงศอกเลยก็ว่าได้เลยเนี่ย แล้วก็ลากเส้นนี้ขึ้นมา นะ คุมส่วนที่เป็น กล้ามเนื้อแขนมาอีกทีนึง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของเสื้อช็อป มันจะเป็นเส้น perspective มาแบบนี้ เห็นปะ มันจะเฉียงไปแบบเนี้ย เนี่ย ดูเส้น เฉียงไป ครูขอนั่งเลยวะเมื่อยเมื่อย
พี่ว่าไม่มีเนื้อหนัง
ลากเป็นเสื้อช็อปลงมา ปึ๊บมานี่ กล้ามเนื้อแขน กระเป๋า ลองวัดดูดิเป็นเส้นเปอร์ลงมา มันจะเฉียง ลองวัดเส้นตรงขึ้นไปอ๋อมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับหู ครูสอนเร็วไปปะ
ไม่ครับ
ทันนะ
ทัน
โอเค
หายตัว
อันนี้ก็ ปกคอเสื้อ
โหตาวิไลนี่ผมไปไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนเดี๋ยวค่อยสอนตอนลงรวมๆล่างไปก่อน
ตอนแรก อาจารย์แบบก็คือเด็กในวิไลเขาไหมหรือข้างนอก
ของเขามี
แสดงว่าก็ต้องมีตาเหมือนกัน
ไม่แน่ใจแต่ของเขามีไทสีแดง แล้วเป็นเสื้อแขนยาวหรือแขนสั้นครูไม่แน่ใจ
ถึงได้เลือกคนมีหนวดอะ คิดไว้ว่าน่าจะมี
อันนี้ก็เป็น
ผมอยากไว้หนวดมั้ง
จะโกนแล้วเนี่ย มันโตเลย
ไม่ลึก กูไม่มีหนวดนี่หว่า ทีนี้ก็มือมัน มือเนี่ยที่ครูภูรัตน์คอมเมนต์วันนั้นอะจำได้ใช่ไหม